เพื่อนๆดูกวักมรกตค่ะ ไม่รู้จะไปตั้งที่ไหนไม่มีที่ตั้ง ก็ตั้งโต๊ะกินข้าวในบ้าน อันนี้ที่ชำด้วยใบนะเพื่อนเนี่ย ที่ชำด้วยใบทั้งนั้นเลย เนี่ย ที่ทำด้วยใบทั้งนั้นเลย แล้วก็ มาใส่กระถางเล็กไว้มันเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะไปตั้งตรงไหน เห็นไหมคะเนี่ยหัวมันเนี่ยมันจะเป็นหัว เนี่ย เป็นหัว แต่ต้นเล็กๆก็น่ารักดีเนี่ยตั้ง โต๊ะตั้งข้างในบ้านได้ ใครอยากได้ก็มาเอาได้นะคะเพื่อนๆเอาไปตั้งโชว์ต้นไม้ใหญ่ ต้นเล็กๆน่ารัก เห็นไหมคะเพื่อน ใบนี่เงาเลยเพราะเขาอยู่ในร่ม สวยค่ะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสวยน่ารัก อันนี้ไม่มีจานรองก็เลยเอาถุงมารองไว้ก่อน แล้วเขาไม่ชอบน้ำ 2-3 วัน ก็ลดไปหน่อยเทไปหน่อยเขาก็อยู่ได้ เนี่ยไม่ได้ไปซื้อหินมาใส่ต้องซื้อหินมาใส่เนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะสวยนะหัวมัน หัวซื้อหินมาใส่ข้างหน้าหินลูกหินเล็กๆ นะคะ กวักมรกต อยากได้สีดำ เคยไปถามแล้วถ้าต้นเนี่ยต้นสีดำเนี่ยต้นแค่นี้เนี่ยต้นเนี่ยเท่านี้250โอ้โห ซื้อไม่ลงค่ะซื้อไม่ลง แต่ขอน้องข้างหน้าข้างบ้านไว้แล้วเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาเอามาให้ ให้เดี๋ยวเขาให้เขาบอก กวักมรกตถ้าสีดำก็แพงหน่อยราคาแพง นี้ตอนแรกก็แพงแต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว ไหมคะ นี่ อันนี้กี่กระถางเนี่ย1 2 3 4 5 6 7กระถาง ทีก็ให้เพื่อนเพื่อนบ้านถ้าอยากได้ก็เอายกให้กระถางหนึ่ง ไปเลยใครอยากได้ก็ให้ไป ไม่หวงค่ะไม่หวง เนี่ย ต้นใหญ่นี่ใบอันนี้เป็นพุ่มสวยเนี่ย เป็นไม้ฟอกอากาศนะเพื่อนต้นนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยหัวใหญ่เนี่ย หัวใหญ่ เนี่ย หัวใหญ่ โชว์หัวโชว์หัว โชว์หัว โชว์หัวค่ะโชว์หัว ตัวนี้นี่กำลังแตกหน่ออีกเนี่ย หน่ออีกเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยโชว์หัวหัวเขาสวย เนี่ยกวักมรกตเป็นไม้มงคลค่ะ วันๆไม่ทำอะไรก็ย้ายกระถางย้ายต้นไม้ย้ายไปตรงนี้ทีตรงนั้นที <laughs> เนี่ยถ้ามีกระถางสวยๆอย่างเงี้ยเพื่อนนี่ซื้อมาชุดหนึ่ง50 บาทกระถาง เนี่ยชุดละ50 บาท นำมาใส่เนี่ยมาโชว์หัว เนี่ยปลูกก็สวยดีเหมือนกัน หัวยกขึ้นสูง เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ไหมคะ มาเลยมาเลยค่ะไม่หวง มาเลยนะคะ มีเยอะค่ะแต่มันไม่มีที่ตั้งที่วาง พื้นที่เราน้อยแต่ก็ชอบปลูกต้นไม้ ใบเงาเลย เนี่ยใบ สวย หันมาหน่อยหันมาโชว์หน่อยหันมาโชว์หน่อย อันนี้เอาไม้ไอ้นี่เสียบไว้เอา มาเขาเอ็น คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ